คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่เกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับ Update วันนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แน่นอนว่ากิจกรรมใหม่ๆนะครับ มาเพียบเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมรอมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ ตู้ Gacha ตู้ใหม่นั่นเองครับ ที่สำคัญเป็นน้อง Hawk กับออสโลด้วยนะ ผมก็ไปจัดแพ็คใหม่มาเรียบร้อยนะครับ เป็นแพ็คเพชรพร้อมตั๋วแพ็คใหญ่นะครับ2แพ็คกับเรือจีโร่นะ ก็กดรับมาเลยครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด Gacha หาน้อง Hawk กับออสโลตัวใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดสัก1การันตีก่อนละกัน แต่ว่าถ้าเกิดดวงมันดีออกเยอะๆนะครับ ผมก็อาจจะเปิดแถมเพิ่มไปนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่กันที่สนามประลองไบเซลเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ช่วยของผมในวันนี้นะครับ ผมยังไม่ให้น้องล่ามาช่วยละกัน เพราะว่าหลังจากผลงานคลิปล่าสุดนะครับ น้องล่าเนี่ยรู้สึกว่าน้องจะยังพักผ่อนไม่พอนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาใช้ Hawk กับออสโลสีแดง เพื่อเปิดหา Hawk กับออสโลสีฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะเปิด Gacha เกือบจะ 100% แล้วนะ แต่ว่าก่อนที่จะเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราของตัวละครในตู้นี้กันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับตู้นี้นะครับ SSR เนี่ยจะไม่ boost rate นะครับแต่อย่างใดนะ ไม่เหมือนตู้เฟสครับ rate จะอยู่ที่ 3% นะครับ ส่วนตัวละครใหม่นะครับเพิ่ม rate pick up น้อง Hawk กับออสโลปาร์ตี้แสนสนุกเนี่ยจะเพิ่ม rate เป็น 0.5% นะ เอาจริง 0.5% จาก 3% เนี่ยมันก็ถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าลองคิดแล้วนะครับ เราเปิด SSR ทุกๆ 6 ตัวที่ออกมาเนี่ย เราจะได้น้อง Hawk กับออสโลเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะ ส่วนตัวละครอื่นในตู้นะครับที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่แพ้คู่หูพี่น้องนะครับ ของ Holy War Face อย่างดัตตินเป็ดแล้วก็เซลดิสเฟสนะครับ 2 ตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมอยากได้นะ เพราะว่า ulti ยังไม่ตันทั้งคู่เลยครับ และถ้าหลุดออกจาก 2 ตัวนี้นะครับ ที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะเหลือน้อยลงแล้วนะ จะมีเป็นโมโนฟานะครับ ulti ยังไม่ตันนะ กับดัตมานแดงนะครับ เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นเลยนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่อยากได้นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า 3 2 1 ไปเลยครับ ฮึบ โอเคครับ ครั้งแรกนะครับ โอ้โห Hawk จังมายืนด้วยนะ ฮอกจังมายืนนี่มีโอกาสที่จะได้ฮอกหรือเปล่าโอเคอันนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหอันนี้การันตีเกลือนะครับโดนตบกระเด็นแบบนี้3 2 1ครั้งที่2ครับไปฮอกกับออสโลอีกแล้วเอ้ยโอเคครับโอเคโอเคโอเคอันนี้การันตีแล้วครับ1ตัวฝนดาวตกนะมา ขอเป็นน้องฮอกกับออสโลนะครับได้โปรดได้โปรด เรามาลุ้นกันเลย3 2 1ฟาดไป เนื้อคู่กันมันก็ต้องมาครับมา โอเคครับตัวเดียวนะ ตัวประมาณท้ายๆหน่อยนะครับน่าจะตัวที่ประมาณ8ตัวที่9นะ ยังไม่ใช่นะครับไทซูตัวที่8มาแล้ว เฮ้ย โอเคครับดัตตินเป็ดนะเมลิโอดัสคุ้มข้างโหมดทำลายล้างนะครับได้อยู่เพื่อนๆตัวนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับถือว่าดีเลยนะแต่เอาจริงๆถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะเป็น เซลดิสเฟสนะครับหรือว่าน้องฮอกกับออสโลนะเพราะว่าดัตตินเป็ดเนี่ยผมใช้น้อยมากครับมา3 2 1ไปครับ โอเคครับเดี๋ยวนี่มันการันตีฮอกจังหรือไงเนี่ย มาหน่อยมาหน่อย กระเด็นยา โอเค อันนี้ยังมีลุ้นครับอันนี้ยังมีลุ้น สีลุงได้ไหมสีลุงได้ไหม สีทองครับ สีทองขอชนะชนะเพื่อลุ้นต่อ ลุง โอเค อันนี้จบครับ skip ได้เลยนะแบบนี้เรียบร้อยครับมาครั้งที่4ครับไป เฮ้ยอันนี้ skip แดงครับกิ่งไม้ รับได้ไหมรับได้ไหม โอเค โอ้โห skip แดงให้ลุ้นเหมือนจะมีอะไรนะแต่จริงๆมันไม่มีครับมาครั้งที่5ครับไป ออกจังอีกแล้วเดี๋ยวเฮ้ย โอเคครับโอเคครับ ดาบร้อนเวรเพื่อน รอบนี้มันการันตีฮอกจังหรือว่าไงครับคือมันออกบ่อยมากนะน้องฮอก บอกแล้วครับฮอกจังกับออสโลเนี่ยเนื้อคู่ผมเลยนะ สวยงามครับฟาดไป ฟู เคาน์เตอร์ โอ้ถ้าใช้ดีกว่านี้ก็ต้องเป็นป่านะครับเอาจริงผมอยากเห็นป่ามากเลยนะ โอเคครับน่าจะตัวสุดท้ายเลยเพื่อนๆมา โหเปิดตัวด้วยฮอกกับ elizabeth นะครับแต่ที่เราอยากได้เนี่ยเป็นฮอกกับออสโลครับ โอเคสเลเดอร์ครับ น่าจะใกล้แล้วนะครับอันนี้ตัวที่เท่าไหร่วะ9หรือเปล่า8หรือ9มันตัวที่11นะครับตัวที่10หรือเปล่า โอเค elizabeth จังและ12ฮอก ฮอก เดี๋ยว โอเคครับ ดัตตีนเป็ดนะตัวที่2แล้วเพื่อนๆ โอ้โหเอาจริงผมควรจะดีใจดีไหมเนี่ย โอ้โหถามว่าดีไหมมันดีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อยากได้ไง <laughs> ถ้าคนอื่นน่าจะดีใจมากนะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย ลุง ฟ้าครับฟ้านี่ยากนะ ฟ้านี่ค่อนข้างยากเลย โอเค เรียบร้อยครับไม่รอด โอ้โหทองเยอะมากครับ7ตัวเลยนะ ฮอกจังอีกแล้ว ฮอกจังกิ่งไม้ครับฮอกจังกิ่งไม้ เอาจริงผมว่าฮอกจังนำโชคจริงๆอะวันนี้โอ้ไม่น่าพูดเลย เรียบร้อยครับมันเพิ่มเรทฮอกเป็นพิเศษหรือเปล่านะตู้นี้มา ได้ไหม โอ้โห ตานี้นี่ไม่มีอะไรที่บอกว่ามันจะได้เลยครับ ว่าแล้วเรียบร้อย เฮ้ยอันนี้แหละฮอกจังสกิปแดงแปลงร่างขั้นหนึ่ง เคาน์เตอร์โอ้โหไม่ได้ ยังมีลุ้นยังมีลุ้น ขอชนะขอชนะ ขอชนะเพื่อลุ้นต่อ ฟาดไป โอ้โหเสมอครับลุงไหมอะ โอเคไม่ได้นะแบบนี้ ก็ตอนนี้ผมเปิดไป9ครั้งนะ SSR ออกมาเพียงแค่2ตัวครับเพื่อนๆมาครั้งที่10ครับ3 2 1ไป ออกใจอีกแล้ว โอ้โหมาหน่อยมาหน่อย10ครั้งได้2ตัวนี้น้อยจัดครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลุงทีโอ้โหทองฟาดไป วันนี้อาจจะมีเสียงปองๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามบ้านผมเนี่ยตอนนี้เขาก่อสร้างอยู่นะ โอเคครับน้อง Hawk กับออสโลนะครับ rate ถึง 16% เลยนะอันนี้ มา3 2 1ฮึบ โอเคครับหัวหน้าเมลิโอดัสนะโหเดี๋ยววันนี้อันนี้มันไม่ใช่ตู้ อันนี้มันไม่ใช่ตู้ดัดนะครับผมบอกไว้ก่อนนะไปต่อเลยครับ ฮอกจัง โอเคครับ โอเคเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆอันนี้แหละจัดหนักจัดเต็มขอไปเลย2ตัวครับมา2ตัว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  พี่ดัดขอ2พี่ดัดขอ2ชนะไปด้วยบอกเลยไม่2ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับแบบนี้2ใช่ไหม โอเค2ตัว2ตัว มา2ตัวครับ ตัวต่อไปนะ3 2 1ฮอกจัง ได้โปรด เอ้ย โอเคครับ
俺に忠誠を誓え。
โอเคมากๆเลยครับคือผมเนี่ย เอาจริงผมชอบ passive ของเซลดิสเฟสมากๆนะเพราะผมชอบเล่นทีมแนว debuff อยู่แล้วด้วยครับเดี๋ยววันนี้ถือว่าผมเปิดก็ดวงดีนะเพราะว่า3ตัวที่ออกมาเนี่ย เป็นตัวเฟสทั้งหมดเลยนะครับ โอเคมาเพื่อนๆยังเหลืออีกหนึ่งนะ ถ้าเป็นฮอกจังมันจะฟินมากครับตัวต่อไปนะ น่าจะใกล้แล้ว อันนี้เปล่าไม่ใช่ครับอันต่อไปแน่นอน3 2 1ฮึบ มา ฮอก โอเคครับ บันเขียวนะเพื่อนๆโอ้โหบันเขียวไม่เอา ไปต่อครับ เฮ้ยอันนี้นานอันนี้โหลดนาน อันนี้จอดำนานมากเพื่อนๆผมว่าอันเนี้ยมีสิทธิ์ มา สีฟ้าแต่ว่าผมว่ามันโหลดนานได้ไหม โหไม่ได้โดนต้ม <laughs> โดนต้ม โอเคครับโอ้โหทองสองอย่างเกลือครับตู้นี้ ตัวผมน่าจะเหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับต่อไป ฮึบ ของจังอีกแล้วของจังอีกแล้ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหม รับให้ได้ที โอเคเรียบร้อย นี่ตั๋วก็หมดแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการใช้เพชรแล้วนะ ได้ไหมโอ้โหตานี้ถือกิ่งไม้ อันเดียวสคริปต์ไม่แดงแต่ว่า เรียบร้อยครับ ไปต่อครับฮึบ สคริปต์แดงมาทีมาที เอาจริงคือน้องฮอกออกมาหน่อยนะระหว่างทางได้โปรดเถอะ ได้โปรด มาหน่อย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  ลุงเฮ้ยนั่น เดี๋ยวสีฟ้า ชนะใช่ไหมบอกที เสมอครับแต่ว่า ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นครับ <laughs> โอ้โหสคริปต์ให้เร็วเลยนะ ของใจอีกแล้วได้โปรด ได้โปรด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  ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ลุงเอ้ย โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหคือมันกลิบไปนานมากเพื่อนๆคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ ขอ2ไปเลยได้ไหมอะ <laughs> ไม่โลภครับแต่ขอ2มา โอเคตัวเดียวครับตัวที่3นะเพื่อนๆ ไม่มีรูซ่อนอะไรใช่ไหม เปิดมาตัวแรกครับเจอหน้าพี่เกลือของเราโอ้โหนี่ปวดหัวเลยครับผมนี่ปวดหัวเลยนะตัวต่อไปครับมาฮอกจังออสโล โอเคครับน้องโมโนฟานะเดี๋ยวเอาจริงวันนี้นี่ผมได้ทุกตัวที่อยากได้นะครับสำหรับตัวหลุดเลทนะ <laughs> แต่ว่าเป้าหมายหลักเนี่ยไม่ออกเลยครับ4ครั้งสุดท้ายนะครับมา รอบนี้นี่ดูทรงไม่น่าจะรอดได้ เรียบร้อยครับ โอ้โหอันนี้ไม่รอดชัวร์สีฟ้า ต้องปาฏิหาริย์เท่านั้นครับอันเนี้ยโอเคเรียบร้อยครับปาฏิหาริย์ไม่มีนะ ทองหนึ่งด้วย <laughs> จีเลียนครับโอ้โห2ครั้งสุดท้ายครับไป เฮ้ย โอเคครับโอเคครับมาแล้วมาแล้ว สวนไปเลย จะหมดตู้อยู่แล้วนะ ออสโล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  ฟาเลย โหชนะด้วยครับเพื่อนๆ ต้อง2แล้วต้อง2แล้วไม่2ไม่ได้ไม่2ไม่ได้2โอเคตัวเดียวครับ ตัวที่6นะ ไซมอนครับ อุ้ย กอคิอุส ฮาวเซอร์ ตัวที่5ครับ ไวไฮและ6ออสโล
勝者はすでに決まっています。
โอเค เอสคานอแดงครับอันนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โหมันเพิ่ม rate จริงปะเนี่ย ครั้งสุดท้ายเพื่อนๆไปครับ โอเคผมว่าคลิปผมน่าจะจบแบบนี้แหละ <laughs> น่าจะจบแบบนี้ เรียบร้อย ไปเลยจ้า โอเคครับถึงการันตีแล้วนะ ก็รับไปเลยครับ เรียบร้อยครับ Hawk กับออสโลเกตโตเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ Hawk กับออสโลเกตโตนะครับได้มาแบบ ค่อนข้างกระอักเลือดนะสำหรับ Hawk กับออสโลตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่ได้มานะครับที่หลุด rate นะตัวแรกก็จะเป็นดัตตินเป็ดนะครับสำหรับดัตตินเป็ดตอนนี้ของผมก็โอ้โห สุดยอดมากครับได้มาถึง2ตัวนะ ulti ตันแล้วครับ ulti 6เลยนะ แรงกดดันอนาถการนะครับ6เรียบร้อย ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ต่อมาครับ ตัวที่2นะจะเป็น ใครวะ มีโมโนฟ้านะครับ แล้วก็มีเซลดิสอ๋อนี่เซลดิสเฟสนะครับ ulti เท่าไหร่
俺に逆らう者は殺す。
ulti 4 ครับ ไม่แย่ไม่แย่ จริงๆผมอยากได้เซลดิสเฟสมากกว่าดัตตินเป็ดนะ แต่ออกมาก็ถือว่าดีครับอันนี้ นอกจาก2ตัวเฟสนะครับ ก็จะเป็นโมโนฟ้านะ น้องโมโนฟ้า นี่เลยครับ ulti เท่าไหร่แล้ว ulti ตันแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้วังวนความเจ็บปวดครับ ไปเลย และตัวต่อมา ก็คือป่าเอสคานอแดงนะครับ ป่าแดงผมรู้สึกว่ายังไม่ตันมั้ง อ้าว ตันแล้วนะเพื่อนๆ โอเคครับ จบ ป่าเอสคานอแดงนะครับ กับหัวหน้าดัตสีเขียวนะ ไหนว่า ผมอัพไว้ไหน หัวเขียวนี่ครับ ตันแล้วเหมือนกันนะ และสุดท้ายครับ ก็จะเป็น Hawk กับออสโลตัวนี้นะครับ โอ้โห บอกเลย เศร้าใจมากเพื่อนๆดูชุดนี้ปลดแม็กแบบพร้อมใช้งานนะ น้อง Hawk กับออสโลนะครับ เอาจริงชุด costume ปาร์ตี้ของน้องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันดูธรรมดาเกินไปนะครับน้อง Hawk แต่ว่าออสโลเนี่ยผมว่าน่ารักนะ เดี๋ยวลองมาดู นี่ครับ โอ้โห ดู น่ารักมากนะน้องออสโล ส่วนหมวกเนี่ยก็จะเป็นหมวกเค้กนะครับ เอ้ย ได้อยู่นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเปิด Gacha ตู้นี้เสร็จนะ พอมานั่งลองคิดดูนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวเองเนี่ยเปิดผิดตู้หรือเปล่านะครับ มันเหมือนจะเป็นตู้ Holy War Face มากกว่าตู้น้อง Hawk กับออสโลสีฟ้านะ แต่สำหรับผลประกอบการในวันนี้ผมถือว่าโอเคมากๆเลยครับ เพราะว่าถือว่าได้ตัว rare มาถึง 3 ตัวเลยนะดัตตินเป็ด2นะครับกับเซลดิสเฟส1นะ แม้จะไม่ได้น้อง Hawk กับออสโลก็ตามนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ผมมาซ้ำแน่นอนนะสำหรับตัวนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ